สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ มาถึงคลิปที่3นะครับ ของเช้าวันเสาร์นะฮะ เข้าครัวทำอาหารทานข้าว กันเรียบร้อยนะก็ได้เวลานะฮะที่จะ ช่วยการตกแต่งลานองค์ปู่นะครับ รับชมคลิปนี้ให้กำลังใจอย่างน้อยสัก6 นาทีนะครับสำคัญเลย ติดด่านให้ด้วยนะครับ
22
นะวันนี้ 22 พฤศจิกายนนะฮะนับถึงสิ้นเดือนก็อีกแค่ 8 วันนะครับ1ถึง9อีก 9 วันเนาะนะก็เท่ากับว่าอีกแค่ 17 วันนะครับอีกแค่ 17 วันจะถึงงานบวงสรวงองค์ปู่ปี 68 แล้วนะครับ 17 วัน Last 17 day 17 day
เอา
เวลายกเนี่ยทำแบบนี้มันจะได้ไม่ปวดหลัง ให้เราหย่อนตูดลงไปก่อน
ปิดเลยดิ มันจะไม่แตก เข้าไปไหม
เราไม่ได้ถุงเท้ามาถุงมือมา มันต้องใส่ถุงมือ เวลาจะจับไม้
มันปิดไม่ได้
ก็เรียบไผ่แล้วก็เวลาจับต่อ
กระดาษ
เอารถไหลรถไหลรถไหล
มันยกแผงไข่เลยนะ
เรานึกอยู่ตั้งนานนะเหมือนอะไร
โอ้ยเก่งมาก เธอยกไม่ออก
เราอุตส่าห์นึกตั้งนานว่าเหมือนอะไรเหมือนแผงไข่นี่เอง
อ้าวเอาแล้วเอาแล้ว เก้า เก้ามา เก้ามานะจ๊ะ หนึ่งสองสาม
เหมือนแผงไข่นี่เอง
อย่างกับวะ
อันนั้นมันยังหลุดอยู่ด้วยนะ
อะไรเนี่ย
ของคอยที่ต่อไว้ตรงนั้นน่ะ
เอาไว้ก่อน
อันที่ไม่ได้ยกก็คืออันที่หลุดอยู่
ไว้ก่อนไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนก็ได้เพราะว่า ยังไงมันก็ต้องได้ใช้ ตอนบ่ายตอนเย็นหรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้
นี่นะคะตอนนี้ก็เป็น
ใช่แล้ว
ขั้นตอนในการลำเลียง
ตอนนี้ขั้นตอนการขนย้าย
แผงไข่
คนย้ายแผง
แผงไข่ <laughs> เหมือนมากเลย FC
มันยกแผงไข่
รถ
อย่าลืมเอารถยู่ไปด้วยเด้อเผื่อเอารถยู่ไป
ไปขนขึ้นทีนี้ทุกคน
โอเค
เจียบเอ่ยจ้ะ
เอาอ่ะ
เจ็บอ่ะ
เอามีดเอาผ้าเอา
เจียบเอ่ย
เจ็บ
ค้อน
อ๋อกระดาษเสือกระดาษ
ฮะ อ๋อเหรอ
นี่ไง
หลัก
อ๋อติด
ดันเข้าไปดันเข้าไป
เอาไหม
กระดาษ
ฮะ เอาสิถ้าไปตอกเลยนะเนี่ยเรียงแล้วก็ตอกเลย
อ้าว
เอาหลัก
ตอกแบบอันเก่าเนาะตอกแบบว่า
ใช่
ติดกระดาษนี่เอง
ได้ไหม ได้ไหม
มันต้องได้ขยับ
ไม่ได้
นี่ไงคน
ไม่ได้บอก
เดี๋ยวเอา
นี่ทางนี้ทางนี้เสือ
อันนี้มันแพรมออกมาไง เนี่ยฝั่งนี้มันแพรมออกมา
เสือมาล็อกทางนี้นี่
เราฝั่งเดียวก็ได้เหรอ
เออฝั่งเดียวนี่ เออเอา เออ
อ๋อเราฝั่งเดียวก็อยู่แล้วเนาะ
แสงย้อน
วันนี้วันเกิด ท่านใดเนาะตรงกับวันเสาร์นะครับผมนะบทสวดองค์สุรนาคราชนะครับโอมนะติตังพยมะสุระอภินังนาคาสาธุโนพันเตยมะยมะนะครับ ทั้งหมด10จบนะครับ
เออค้อนนั้นไม่ใช่อันนี้นะวันนั้นน่ะ ฮะ คือค้อนอันนี้ไม่ใช่ค้อนวันนั้นนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้
เราคนมาแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะนำขึ้น
นะจุดที่นะเราต้องตกแต่งเพิ่มนะก็คือ ช่องไฟหรือว่าช่องว่างของแคนนั่นเองนะครับผมนะครับ ขนเสร็จแล้วก็มาต่อ
ตามจุดเลยเนาะเสือเนาะ วางตามจุดเลยเนาะ หรือว่าไงหรือวางที่เดียว
อันใหญ่ไปไว้ข้างหน้า อันเล็กอยู่ฝั่งข้าง
เดี๋ยววางที่เดียวก็ได้มันจะได้ไม่กระจาย
ข้างหน้าอะไรปุ๊
กระจายไม่ทัน
เหรอ
หรือไม่ก็สองจุดไหม
เออวางนั่นแหละวางลง
สองจุดฝั่งนี้กับฝั่งนู้น
เออเอาไปใส่นี่
เพราะว่าไม่งั้นมันจะเวลาเราเดินมันจะได้ไม่เกะกะ เดี๋ยว มันเลย
ไปฝั่งนู้นเลยไปฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวฝั่งนี้ยกมาใส่ ให้มันตากแดดเนาะ มันจะได้เหนียวเหนียว
ให้ทุกคนทายว่า มันจะพอไหม มันจะพอไหม มันจะพอล็อกไหม
ไม่พอ
ดูไปแล้วใช่ไหม
เพราะว่าวงมันเล็กลงไงแล้วเราต้องทำมากกว่านี้ จาก9อันเป็น12ใช่ไหมล่ะ
ขยับทุกอันเลย
ขยับทุกอัน
เออ
เอาไปไม่ได้แล้วพี่เสือ
เออทำแบบนั้นเราจะได้รู้ ว่า พอดีไหมพอดีไหม
แต่ไม่ได้ขยับ
โอ้ลมแรงขากล้องจะล้มไหมน่ะ
นายมาตรฐาน
ขากล้องจะล้มไหมทำไมลมแรงจัง
เอ้ยเอ้ย
ได้ไหม
ได้แต่ว่าพยุง เอ้ย ไหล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  ไปทางไหนอีก
ไปหางก็ได้
เอาวางไว้ตรงนี้เลย
เออ
เอ้ย
ป๊อดขากล้องสั่นดิกลิกลิกลิกเลย FC
เป็นยังไง
เหมือนมันจะล้มไง มันสั่นดงแดงดงแดงดงแดง
ได้ไหม
บางอันก็หักบางอันก็ไม่หัก
จะต้องเอากาวมาด้วย
ฮะ
มันต้องแปะกาวใส่ข้างๆ
บางอันก็พอดี
ใช่ไหม
มาด้วยชุดอะไร
ฮะเอาชุดออฟฟิศอะไรสวมใส่ยิงชุดนอนอยู่ข้างใน
ฮะ
เดี๋ยวค่อยมาดูบ้าน
เดี๋ยว
ไม่อ้วนเนาะ
บอก เดี๋ยว stop ก่อน
โอ้ถ้ามันโอเคอย่างนี้ก็ตอกมันเล็กไปเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรเนาะป้าใส่กระโปรงก็
ก็ใส่กระโปรงให้
ใส่
เออใส่
พี่
กระโปรงเป็นอะไรก็ว่าใส่กระโปรงเฉยๆ
ได้อยู่ เออ
มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ
มันต้องขยับออกอีกนิดนึง
แล้วขยับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอกหลักเอา
เออ
ให้มันสวยๆนะ
อืม
เอาแต่ตัวนี้มันขาดเกินแล้วตัวนี้มันก็
เอาเนี่ยวางข้างล่างเหรอ
ใครวัดใครวัด
ไม่มาข้างล่างได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
มันก็ อ๋อมันแคบไปใช่ไหม
เราต้องมีหัวพี่แพง
ฮะ
นี่ใส่เท่าไหร่นะ
เราต้องมีหัวพี่แพงนะ
อ้าว
ต้องบอกแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรยวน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 
วันนี้
ตอนนี้ป้าก็มาดูแล้วตอนนี้เราขนมาหมดแล้วนะ FC
น่ะ ต้องทำอันนี้ไหม คนทำอันนี้ก็ทำคนติดปิงปองตามดาบก็ติดไหม
ปิงปองอย่าเพิ่งเอาให้ชัวร์ก่อน
เอายังไม่ติดเหรอ
ปิงปองไม่ติดยากนะ
มันยังไม่พอเหรอ
เอา ปิงปองจุ่มกาวจุ่มกาวแล้วก็ติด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 มันก็เสร็จ
แล้วป้าจะพ่นสีไหมทีเนี้ย
อืม
พ่นต้องติดปิงปองก่อนแล้วก็พ่นเพราะว่า
จ้ะ
สีจะได้เหมือนกันหมด
อ๋อ
เออ
ได้โทนเดียวกันหมด
ปิงปองมันเป็นสีเหลืองเนาะ
ขาวป้าไม่เอาเหลืองนะเพราะเหลืองมันโดด
อ๋อเอาขาวอ่ะ
อืม
เหลืองมันโดดนะ
เหรอ
มันไม่ smooth
มันไม่ smooth
โอเคนี่แหละก็ขยับแล้วก็ตอกหลักแล้วก็เราต้องเล็งด้วยนะว่า มันได้รูปกันหรือยังส่วนอันนี้ก็มีเนี่ย เรามาวัดตรงนี้ด้วย ตรงนี้จะทำเป็นตัวหนังสือปู่ปริจิตรนี่ นี่พระเจ้าใส่ดูมันแคบใช่ไหม ได้ไหม ไม่เล็กกว่านี้ไม่มีบอกเขาจะติด12หมดเลยบอกเฮ้ยไงมันได้อยู่
ติด 12หมด
ให้เสียจะขยับหน่อยนึง
มันต้องได้ขยับมันยังละสิได้ลงล็อกมัน
แล้วให้ตอกใหม่หมด
ต้องขยับมันจะเท่ากันหมด
หรือไม่ หรือว่าทำอย่างนี้ไหมไปวางข้างล่างที่เสือถ้ามันเป็นร่องอย่างเงี้ยมันได้ไหม มันดูสวยไหม คือมันเอาไอ้สองอันเนี้ยนำแล้วก็ตอนนี้เป็นร่องอะสวยไหม
อ๋อแบบเสือไม่ต้องขยับ
ไปดูสิ แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
เพียงแค่เลื่อนเข้ามาข้างนอก
อ๋อ
เป็นยังไงแบบนี้แบบนี้เป็นยังไง
เอออย่างนี้ก็สวยนะมันไม่ต้องเสียเวลาขยับด้วย
แบบนั้นนะ
แบบนี้เป็นไหมเนี่ย
อ่าก็จะไวกว่าเดิม
เออ สวยสวยอยู่ป้าสวยอยู่
ก็ให้อันนี้มันอยู่ข้างหน้าเห็นไหม
ก็ได้ก็ได้
ได้ได้ได้
เห็นไหม
อืม
อ่า
โอเคพริกแพง
ไม่ต้องดู ทำแบบเนี้ย
อืม
ไม่ไปอยู่ข้างในเลยเหรอ
ให้อยู่ข้างในให้ข้างหน้ามันนั่นแหละ
เออ
จะดูเนียนอยู่นะในกล้อง
เออสวยสวยมันเหมือนแบบ
ก็คือให้
smooth ภูมิอ่ะ
มันก็สวยทั้งสองมุมนะมุมด้านในก็อีกแบบหนึ่งมุมข้างนอกก็สวยอีกแบบ
อืม
มันจะเหมือนกับว่าต่ำกับสูงอ่ะมัน
หนึ่ง อืม
เป็นมิติเขาบอก <laughs> ถ้ามันยากไว้แบบนี้อ่ะทำแบบนี้เอา
อืม
เนี่ย
เออ
ได้ไหม จะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็แน่นด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องเสียเวลาขยับด้วย
อืมถูกแล้ว ถูกมันจะได้ช่วยรับน้ำหนักซึ่งกันและกัน ใช่ใช่ใช่
ได้ ตรงนี้เราบอกว่าจะเอาอันใหญ่มาไม่ใช่เหรออันใหญ่พอไหม
อย่างนี้แหละ อันใหญ่มีประมาณ
อันใหญ่มีไม่เยอะนะ
สิบ สิบกว่าอัน
เอาไว้ค่ะ
ไม่เป็นไรเราไปดูท่ออีกก็ได้
ข้างหน้า
ถ้างั้นเราทำด้านข้างก่อนถูกไหม
จะเอาสามด้านนี้ก่อนเนี่ยข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเรามีนั่นของเราอยู่
ทำขอบข้างนี่ก่อน
เออเพราะอันใหญ่ยังไม่พอ
เอาไว้ข้างหน้ากับ ข้างหน้ากับข้างหลัง
ข้างหลังเดี๋ยวค่อยมาเอาด้านข้างก่อน
เออข้างหลังกับข้างหน้า เออ
อันใหญ่แล้วอันนั้นอ่ะเอาตรงหางก่อน
ฮะ
อันใหญ่มันมีประมาณสัก9
ฮะ
อันมั้ง
เก้าอันไหมมันมีอยู่ตรงก็บ้านมันมีอยู่
เอาหมายถึงว่าที่
ใช่แล้วก็มาไก่ว่าหรืออีกอันถึงจะถึงนะ
ร้าน
ไม่พวก
เอาอันใหญ่มาสิอันที่มันไม่ใช่อันเล็กนี่ไอ้ที่
อ๋อ
อยู่ข้างหน้าก็เห็นว่าเสียไว้ข้างหน้า
มัน ไม่ใช่ข้างหน้าเราแค่นั้นก็พอแล้วที่เหลือเราค่อยเราจะทำอย่างอื่นอยู่มันไม่ต้องแบบ
ไม่ข้างหน้าก็ปิดตัวพูดถึงรูหน่อยไหม
เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนั้นน่ะเอาตรงหางให้มันครบก่อน
อ๋อ
เอาหางก่อน
โอเค ดูจากแนวอะไร โอเคเดี๋ยวลุยไปอีกแล้ว ไปอีกแล้วนะคะวันนี้
กินยาแล้วมันจะหลับ
อันนี้คือไม่เท่ากันใช่ไหมเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไร
อันนี้อันใหญ่
นี่พอดีเลยใช่ไหม
ไว้ข้างล่างด้านที่ไม่เท่ากัน
ถ้าขยับนิดหน่อยไม่เป็นไรเบียดกันเข้าแล้วก็จะทำให้มันแน่น ก็เดี๋ยวจะก็หาทางเอาให้มันเข้าให้มันได้เท่าๆกัน
ต้องใช้เสียมช่วยไหม เสียมเลาะดิน
นี่มันเอียงแล้วก็แค่ขยับไอ้นี่มัน พวกจะตอกนี่แหละทำไงก็ได้ให้มันเข้าแล้วมันแน่น
น่าจะต้องใช้เสียมเลาะดินข้างล่างให้มันเสมอกันไงเพราะดินมันคนละระดับนั่นน่ะ
แบบนี้ โอเคไหมล่ะตัวมันเล็กอ่ะตัวใหญ่ เพราะว่ามันมีหญ้ารองอยู่แล้วเราก็คือต้องเล็งด้วยแล้วก็ต้องปรับระดับไม่ใช่ว่าตอกไปแล้วก็เสร็จนะเราต้องเล็งว่ามันได้ผมเรามองแล้วมันสวยไหม
อืม ใช่มันก็เลยทำให้แน่นยาก
ตัวนี้มันก็นิดเดียวเอง
อันนี้เสาเอียงเนี่ยเสาแคนเอียง
มันเอียงมันเอียง เอียงแค่ตรงมุม
อันนี้เห็นชัดเลยว่าแคนเอียง
ใครวัดเนี่ย วัดชัวร์ใช่ไหม
อ๋อนี่ไงดินมันเป็นที่หลุม
มันเป็นที่ตอกนี่ไงเนี่ยอันนี้
มันลงในหลุมพอดีแคนนั้นนะ
มันแคบ ต้องขยับออกมาต้องขยับกันทุกอันแหละ
ถ้าจะให้สวยก็ต้องขยับนั่นแหละ
ตัวนี้ยิ่งแคบ ขนาดอันใหญ่ยังเข้าไม่ได้อันเล็กจะเหลือเหรอ นี่พอดีเนี่ย
อืม
ขยับมา เนี่ยไอเวลาเรา จริงๆเราตอกมันต้องแบบดันอันเนี้ยกับอันเนี้ย
อ่า
ให้มันชิดกับตัวเนี้ย
อืม
เราค่อยไปทีละอันทีละอันต้องดันสองอันให้มันได้
ก็เอาตรงกลางนี้ก่อน
ใช่ตัวการตั้งปั๊บตัวนี้ก็ดันมา
อ่า
นี่มันเอียงเห็นไหมเนี่ย ท่อมันเอียงนะ
แล้วก็เอาตรงกลางเป็น
เอียงไปทางโน้น
center
เนี่ย ดังนั้นก็เริ่มจากตัวนี้มันตรงไหม
ตรง
อันนี้ตรงแต่
ดูแล้วน่าจะตรง
ตรง
ไอ้ซ้ายมือป้าเอียง
เอียง
ก็เริ่มขยับ
อันนี้เอียงอันนี้ตรงใช่ไหม
ก็เริ่มขยับตัวนี้
เริ่มจากนี้ก็ได้เนี่ยเริ่มจากนี้ไปฝั่งนี้เริ่มจากนี้ไปทางนี้
อ่า อ่า
ฝั่งนี้เนี่ย
อืม
ถือว่าตอนนี้มันมาตรฐาน
อ่า
อืม
มันตรง
ครับ
ปักเลยเนี่ยปึ๊บ แล้วก็ถอดตัวเนี้ยให้มันมาติดกับตัวเนี้ย
อืม
แล้วเราก็ตอกหลัก
ครับ
คือตรงไหนตรงก็คือดิ่งจากตรงนั้นมาก่อนเลย เอาตอกเลยเนี่ยไหนเอามาหลักมาทั้งสองหลักสิ
อืม ตามนั้น
เอาไหมหุ่นไม้กล่องอยู่ทางหุ่น
คือเราต้องเริ่มจากอันที่มันตรงสุดๆแล้วเราค่อย ดิ่งไป
อืม
ถ้าเริ่มจากตัวเอียงเหมือนมุงหลังคาแหละ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณที่
อืม
ไปได้มาหนึ่งไม้สองอัน
ติดตามมาค่ะสวัสดีค่ะ
มันก็จะเอียง สองไม้มาเนี่ยอันนี้สวยเลย ข้างล่างนี่จะทำเป็นตัวหนังสือปู่ปาริจิตนาคราช
ไหนไม้กองไหนกู
อืม
แต่ว่าอันนั้นจะตอก
นั่นไม้น่ะดินะข้างหลังจ้ะน่ะ
หลักแล้วก็ เอาท่อขาวมาเสียบใส่แล้วก็
กับค้อนน่ะดิเออน่ะตรงนั้นน่ะเอาไม้มา ค้อน
พอตรงนี้เราก็จะดึงลวด แล้วก็ห้อยไปพวงเงินพวงทอง
เดี๋ยวว่าอะไรเกาะตรงใดดึงลวด
นี่ไง มันจะมีวิธีอยู่
แต่มันต้องใส่ปิงปองก่อน
ใช่
มันถึงจะมีที่ดึงเหมือนจะไปพันปิงปองไว้เลยอ่ะ นั่นแหละ นึกภาพออกอยู่
อาจจะเจาะรูก็ได้มันจะได้แน่นแต่ว่าพวกนี้ต้องแข็งแรงก่อน มันถึงจะ ห้อยนั่น นี่สวยแล้ว ปักให้ตรง ตอก ได้ จะต้องอยู่ตรงนี้ระดับเนี้ย
เรายกออก
พอได้บ้างจับข้างล่างไว้ ประมาณนี้ประมาณความแบบ เดี๋ยวมันแอน พอเราตอกไม้ต้องดันอย่างนี้ด้วยเพราะว่าบางอันมันลงดินแล้วมันจะแอนหน้าแอนหลัง
เนี่ยอ่ะอ๋อทางนี้มันบ่เท่ากันนะ
ไม่เข้า
เออตัวแขนซ้ายมันเอียง
อันนี้ก็ขยับอันนี้มาอีกนิดนึง
ถอดดิถอดออกเลย
มันต้องถอด
ถอดมันเอียง
เพื่อจะได้ตอกไหม
แค่ตอกตัวนี้ตัวเดียวอีกเสีย
เออ
อ๋อไม้มันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
มาลองนะ
ต้องดูให้ตรง คิดมากเดี๋ยวมัน ไม่ได้ไหนลองเสียบดูคราวนี้
เราเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็นรู
เดี๋ยวลองดิ
ใส่รูสองไหม
ลองมา อยากลอง
ลองดูมันต้องรูหนึ่งเพราะว่ารูต้องสูงอะไรเพราะมันจะดึงตัวอื่นได้เพราะเวลาเราห้อยลวดน่ะ
ใกล้เคียง
ต้องดึงตัวนี้มา
ตาติดเลย
แม่ต้องเอาตัวนี้มาเพราะตัวนี้มันตรงตัวนี้มันเอียง เราต้องคือไม้แล้วแต่ไม้มันดัด
อืม
ไม้ตัวนี้มันดัดไหม เดี๋ยวไม้ตัวนี้มา นี่ไง มันต้องขยับไม้ตัวนี้มาหน่อย ตัวนี้เหรอ เราตอกดู เนี่ยมันคาไม้ตัวนี้ไม้ตัวนี้มันดันไอ้นี่อยู่
อืม
ต้องตอกตัวนี้ขยับมาอีกลองขึ้นมากัน เอาไม้ตัวนี้ตอกขยับมาสักหน่อยนึง
ขยับเข้าใกล้เลย
เพราะมันดันเหล็กนะเราก็เลยมาไม่ได้
อันนี้ก็เอียงนะเนี่ยอันนี้ก็ดูแล้วว่าเอียง เพราะแนวมันไม่ตรงกันเขาทำให้เอียงได้
ใช่ ขยับมาหน่อยนึง ต้องให้
มันก็ไปข้างเดิม
ปลายมันมาหาเรา มันอยู่ที่ปลายมันเพราะเราตอกไปไม้มันจะไม่อยู่ที่เดิมนะมันจะดันไอ้ตัวท่อนะ ไม้เรา
ลอง
อ่ะใส่ดูสิ เราต้องเอาจนกว่ามันจะได้อะ มันจะได้ตรงกลางจะ มันจะแน่น กำลังจะแน่น แน่นไปนะ
มันลั่นกัน
นี่มันก็แน่น
อืม
มันจะแน่นของมันเอง
ใช้ค้อนเคาะ
ใช่มันจะเคาะเหมือนกับเราเคาะแบบมันเข้ากล็อกแล้วมันก็จะแน่น พอได้ เปลี่ยนนิดหน่อย
เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เซตแรก
มันดันกันแล้วมันจะแน่น ก็โอเคเดี๋ยวนี้โอเคก็คือเริ่มไปเลยค่ะเนี่ย1 2
คนนึงก็ทำฝั่งนี้ก็ได้นะคนนึงก็ทำฝั่งนี้
แต่ต้องมีคนเล็งด้วยนะว่า ดูแลมัน
เชือกยังไม่เอาออก
ใช่
ก็ต้องเก็บเชือกขึงไว้เหมือนเดิมอยู่
มันเบี้ยวมันอะไร
ไม่งั้นแนวมันจะไม่ตรง
แล้วเราก็ต้องผูกผ้าอยู่แล้วแหละบังฐานมันไว้ ถ้ามันแน่นกันอย่างนี้ปั๊บพอเราผูกลวดที่จะเนี่ยมันจะแข็งแรงให้มันติดกันแบบนี้เลย แล้วมันจะแข็งแรงมันดันกันแล้วมันก็จะแข็งแรง ยากมากแล้วก็กาวมาหยอดจะไปยากอะไร
กาวเนี่ยนะกาว
กาวร้อนใช่
ปึ๊กเลยติดตับเลย
กาวร้อนเนี่ยปึ๊กเลย
เริ่มจากอันใหญ่เลยค่ะเนี่ยเอาร้อนเหมือนมันกรอบไวแตก นี่แหละ ตามนี้ เราต้องดูเลยนะ ดูด้วยสายตา ว่าแถวมัน หลุดไปไหนไหม พอมันแน่นนั่นแหละเราถึงจะใช้ค้อนแบบดันๆได้มันต้องติดทุกอัน
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
เอาอันใหญ่มาก่อน